สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราสองคนพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะคะว่า
<chuckles>
ยังคงสดใสอยู่กับวัน่นี้
ใช
reaction แปลรักฉันด้วยใจเธอ EP
3
3 หลังจากตัวเต๋เริ่มมีความรู้สึกบางอย่างเกิดขึ้น
บางอย่างแหละ
เริ่มแบบสับสนไม่เข้าใจ เริ่มแปลไม่ออก นี่tie-in เพลงชัดๆเริ่มแปลไม่ออกในความรู้สึกของตัวเองว่าแบบ
<chuckles> ใช่ ๆ ๆในความรู้สึกของตัวเองอืม
มันคืออะไรนะ เอ๊ะ รักหรือเปล่า หรือยังไง ไม่รู้เกิดความสับสน เลยแสดงออกเป็นภาษากายที่ค่อนข้างชัด
ใช่ ว่าเขารู้สึกแบบว่าไม่พอใจนะ
หรือแบบกระสับกระส่ายนะ
รู้สึกแบบงอนใช
สับสน่นะ แล้วทีนี้แบบมันยังไงล่ะ เขามีการหอมหัวสูดกลิ่นมะพร้าวที่ไม่ชอบแต่เขาชอบ
โอ้ ใช่ ค้างอยู่
คือยังไง
คือเขาเป็นกลิ่นที่เขาไม่ชอบเลย แล้วสุดท้ายพอ
ตั้งแต่ต้นเรื่องคือชัดเจนว่าไม่ชอบกลิ่นมะพร้าว
ค่ะ
รู้ตั้งแต่แรกว่าโอเอ๋วใช้กลิ่นมะพร้าว รู้โอเอ๋วก็บอกว่าผมก็เนี่ยกลิ่นมะพร้าวทั้งตัวปากกาทุกอย่างบางตัวไม่เอาอย่าเข้าใกล้ไม่เอาขอละขอละ แต่ตอนนี้แบบ
แต่
ฮึบปุ๊บกลิ่นอะไรอ่ะ
กลิ่นอะหอม
หอมจัง
อา
กลิ่นมะพร้าวก็กลิ่นเดิมไงโอ
ใช่ซึ่งอันเนี้ยเขาทิ้งปมไว้ให้ตอน
้
EP ที่ 2 นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า
ว่า EP ที่ 3 จะเป็นยังไงกลิ่นมะพร้าวมันจะยังไงกันนะ
EP 3 เนี่ย ใช่ ใช่ค่ะไปเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ มาที่บ้านละ
<chuckles> หลังจากสูดกลิ่นมะพร้าวมา
คือเมื่อก่อนแบบหยีมากอะ
เขาไม่กินเลยนะหยี เออ แค่น้ำมะพร้าวดูดยังไม่ดูดเลย จังหวะสูดนี่ใจแม่บดี
กินเฉย
ไม่เหม็นแล้วอ่ะ ก็อร่อยดีนะ
เพิ่งสับสนไปกันใหญ่เลย
โอ๊ย
เนี่ยความดาวภูเก็ตมาแล้ว
อุ๊ย หน้าสวยมาก
สวย แบบอีกรอบเต๋บอกว่าหอม
เออ
เหมือนแบบตอนนี้เราได้เหมือนเขาจะให้เราเห็นมุมของโอเอ๋เหมือนกันหรือเปล่า
ว่าน้องก็คิดนะมัน
ว่าน้องก็เริ่มแบบบางอย่างเหมือนกันอย่างเงี้ยมันต้องมีบางอย่างสิทำให้เราไม่หลับ
เป็นเสียงมากนะ
เต๋กับบาสมาอ่านคู่กันเลยเว้ย
เออเดี๋ยวมา พอดีเห็นไอจีมึงอะเลยโทรมาปลุก
สวยลูกแม่สวยมาก
งั้นเดี๋ยวกูไปอ่านหนังสือแล้วมึงจะงอนอะไรปะ
มึงอยากให้กูอยู่ทำอะไรปะล่ะ
มึงอยากจะทำอะไรปะล่ะ
กูอยู่ไง
<laughs> แม่เขาอ้อยเอิ้นกันเกินไป
ไอ้เต๋มึงสอบติดแล้ว แล้วมึงไปทำบือ
ไหนๆ
อา
เริ่มเห็นงานสายตาแล้ว
จริงๆเลยนะครับถึงบ้านบอกด้วยบ๊ายบาย
<chuckles> โมเมนต์
ดีเล็บลีชอบอะแบบแกอย่าทำน้องสองฝั่งเลยเว้ย
อา เห็นไหมเขาต้องรู้สึกในใจเว้ย
เห็นไหม เขาแบบพยายามเอ็นมาฝั่งนี้
เออ ว่าแล้วบอกด้วย โอ๊ย
ประโยคก่อนหน้านี้คือทำไมต้องมุ่ง
ทำมาเป็นสุภาพบุรุษก่อหลัง
กูอยากนั่งกับมึงไง
เอ้
เฮ้ย
ย
ดูสภาพ
ไม่ล
ไม่ล บ
ไม่
เออ
แม่เขามีความเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาไปทิศทางเดียวกัน
ก็เลยหยุดเวลานั้นอะ
ดูน้องดิ
แม่เขามีความยั่ว
เขารับลิงก์กันเลย
กูจะไปเดินริมหาดวะ
ชวนเปล่า
อ่าสบตานิดนึง
ทำไมน่ะแน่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 วิ่งรีบวิ่งหมดเลย
อ่า นะ
ขอรางวัลหน่อย
โอ้ย
อ่ะให้
เออ
น่ารักจัง โอ้ย
โอ้ย ดูน้องออกมือ
รางวัลชิ้นใหญ่ พรุ่งนี้หยุดติว1 วัน
Yes กูไม่ได้รู้สึกใจเต้นเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะ กูว่ามึงรู้นะ มึงไม่รู้จริงเหรอ
อืม
แต่กูคิดว่ามึงรู้นะ
อืม โอ้เอ๋วชัดแล้ว
ใช่
หรือว่ามึงไม่รู้ ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ไม่รู้อะ แล้วมึงอะ ตั้งแต่เมื่อไหร่
อุ้ยเขารู้
ลูกเขาลูกแม่
ไม่รู้ว่ะ
เราไม่รู้มัน
กูแค่รู้สึกว่า อยากสนิทกับมึงแล้วก็ ไม่อยากให้มึงสนิทกับใครอ่ะ
เอาที่มึงสบายใจอะ
ให้แล้วว่า
อืม
แต่กูว่ามึงหึงกูนะ
เดี๋ยวไปสอนละ
เต๋ก็ต้องใช้ความคิดนะบอกเลย
อืม แล้วเนี่ยมีความดอกชบา
อื มแบบ
ไม่ไหวแล้วแม
อ่ืมปกตินางก็จะน้วยอยู่แล้วแบบเออทำอะไรไม่ถูกเออนางจะเปรี้ยอยู่แล้ว
<laughs> นายจะเปรี้ยอยู่แล้ว เออ โอ้
โอ้ย
ย เธอชีวิตเด็ก17 18มันต้องแบบอะไรขนาดนี้เลยวะ จังหวะเคิมๆอยู่จะคิดไหมว่าเป็นตัวปลอมเป็นแบบ
เออแบบตาฝาดอะไรแบบนี้เออ
เออมโนอะไรเงี้ยหนีหนีหน
นี่นี่
ี หนียิ้มแล้วยิ้มเฮ้ยเกิดยิ้มยิ้มยิ้มผู้ชายวิ่งตามลูกแม่สวย
แทนเนี่ย
<sighs> ดูเดือด ดูแบบโอ้ยคือแบบโอ
โอ้
้
ย
ย ยอมแล้วอ่ะแบบไม่ไหวแล้วอ่ะไม่ไหวแล้ว
มาทำอะไร ทำไมไม่อยู่บ้าน
เผื่อเจอใครบางคนที่นี่มั้ง
คือแบบ สับสนไปหมดแล้วแม่
เตะดูทำอืมดูสับสน
จะไปคิดมากทำไม อยากทำอะไรก็ทำดิ
อืม
ไม่ต้องหาคำตอบแล้ว
อืม
มีนะ
อืม
ก้าวเท้าซ้ายก่อน มากูบอกว่าวันสำคัญ ถ้าก้าวเท้าซ้ายก่อนแล้วจะโชคดี
สำคัญเหรอ วันนี้มาทำอะไรกันเหรอถึงสำคัญ
ไม่
เอ๊ะ
อ๋อ
มาแล้วอ่ะ วันนี้พอแค่นี้ได้ไหมอะ พักได้ แต่ไม่ให้เลิกนะ
เออ
ไหนมึงบอกมึงโชคดีอะ
งั้นมึงรอดูวันจริงแล้วกัน
คำไหนคำนั้น
สัญญา
แต่การที่กูอยากเอาชนะมึงอะมันทำให้กูอยากผลักดันตัวเอง แข่งกับกูไปเรื่อยๆนะ
เธอคือคนที่ฉันหามาเนิ่นนาน
เขาบอกเนื้อเพลงหรือเขาบอกกัน
ต่อให้มีเวลามากีดกัน ใจฉันก็พุ่งไปหาเธอ แต่ถ้ากีดกันด้วยโชคชะตา ถ้าฉันไม่ยอมแพ้ ฉันต้องทำยังไง ไปดูหยงเจนบ้านกูไหม
เอ้ยประโยคเดียวกับไปดู Netflix ของเราป้าอย่างงี้
ทำไม
ซับเลย ฝึกภาษาได้ด้วย
เออมันดูหนุบหนับหยุบหยิบยุบยิ้มแบบ
ขึ้นห้องเลยปะ
เอาแล้ว
ชวนขึ้นห้อง
ดูแบบมุ่งมั่นมุ่งมั่นเปล่าจากกำลังสะกดอะไรอยู่อ่ะ
น้องดูแบบตื่นเต้น
ทำไงดีอ่ะ
เสียงโทนมันนี่คือดู
เสียงไม่
คือเต๋ไปแล้วอะ
ใช่เตะดูแบบ
เต๋แบบ
สติหลุดแล้วตอนนี้
ไปแล้ว
แล้วถ้ามีหน่อยฉุกเฉินสองคนได้ปะ
เต๋ไม่ได้เกาแบบคันหลัง โอ้ยสงสาร